ครับตอนนี้ผมก็ได้ขึ้นมาอยู่บนกองดิน แหมฝั่งหนึ่งนะฮะ เนี่ยกองดินที่ผมได้ขึ้นมายืนถ้ามองจากตรงจุดนี้เขาจะมองเห็นเกาะกลางน้ำรูปหัวใจคือจุดนี้ครับ เนี่ยเป็นทุ่งปอเทือง ดอกสีเหลืองอยู่เต็มอยู่นะ แล้วก็จุดที่ผมได้เดิน ไปสิ้นสุด ก่อนหน้านั่นก็ นี่ฮะอยู่ บริเวณประมาณนี้ฮะ ที่เห็นเบื้องน้ำแล้วก็ผมก็เดิน ย้อน ย้อนมาแล้วก็ขึ้นถนนเส้นนี้ขึ้นมาตรงนี้ ซึ่งถ้ามองตรงจุดนี้ฮะจะสังเกตเห็น ต้นงิ้วสูงๆที่อยู่ปลายสระหลวงที่เราได้ดูคลิปก่อนหน้านี้นะ นี่คือต้นงิ้วต้นใหญ่ต้นสูงนั่นนะ ผมได้เดินจากจุดนั่น นะครับ ออม มาเลาะมานะ เลาะมาเรื่อยๆจนมา เจอทางตันตัดนี้แล้วก็ย้อนมาแล้วก็ขึ้นมาบนดินนี่นะ แล้วจุดที่ผมเริ่มต้น บนกล่องดินจุดแรกที่ผมได้ อัปเดตมาก็เป็นจุดนี้ครับถ้าทุกคนมองตามกล้องในนี้ผมจะซูมมือไปพอ เสาสูงๆนั่นนะเสาอากาศ ของสำนักงานเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทรายนะ แล้วก็จะมีกล่องดินกล่องใหญ่ อยู่นู่นนะที่เป็นกล่องดินสูง อันนั้นคือกล่องดินที่เป็นจุดแรกที่ผมได้ ถ่ายคลิปลงมาแล้วก็มา ทัดลงมาเป็นป่าไข่ที่มีเขียวชอุ่มนั่นที่ เป็นเครือเขาอย่างคุ้มต้นไข่ไว้นะนั่นคือป่าไข่ แล้วก็มาถึง กล่องดินด้านหน้านี่ก็จะเป็นกล่องดินที่บ้านควาย อ่าแล้วก็สระหลวงแล้วก็มาถึงจุดตรงนี้ครับ นั่นคือจุดที่ผม เดินทางมาตอนนี้มาถึง ตั้งเหนือสุดละ ถือว่าเดินได้ครึ่งทางครับ อ่ะ ต้องเดินอย่างเดียวแล้วครับตอนนี้ ถือว่า เหนื่อยกว่าที่คิด และบริเวณที่เรามองลงไปตรงนี้นะมันจะเป็น ป่าสลาบ แต่เมื่อนี้จะเต็มไปด้วย บึงบัวนะฮะ บัวพันไหลแต่ตอนนี้นี่มันโดนปกคลุมไปด้วยป่าสลาบไปหมดละ อ่ะนี่คือความน่าเป็นห่วงของ การเปลี่ยนแปลงของระบบนิเวศในหนองเล็งทรายนะ แล้วก็บริเวณด้านบนนี่ถ้าสังเกตในต้นคลิปผมจะ ถ่ายได้นกตัวน้อยๆหลายๆตัวเป็นฝูงนะ ซึ่ง นกที่อยู่บนกล่องดินตอนนี้นะ โซนนี้จะเป็นโซนของนกแอ่นบ้านครับ นกแอ่นบ้านแล้วก็มีนก ตัวน้อยๆบางชนิดผมบ่แน่ใจว่ามันคือนกอะไรอย่างนะฮะ เนี่ยนกแอ่นบ้านกับ บิน โฉบไล่กินแมลงอยู่เป็นระยะระยะครับ อ่า เนี่ยเนินดินตรงนี้ครับ เป็นเนินโล่ง เดี๋ยวเขาจะเดิน เลาะด้านข้างนี้แล้วก็ผ่านสระหลวง อ่าแล้วก็ ข้ามไปอ่าบ้านควาย แล้วก็จะย้อนไปตั้ง กล่องดินที่ เขาเริ่มต้นมาแต่ปัญหาของผมคือ มันจะมีเส้นทางลัดขึ้นไปบนเกาะกล่องดินได้ก่อนนะเพราะว่า นึกยังมาออกแต่ว่ามันจะมีตั้งใด มีนกขนาดเล็กหลายๆชนิดบินอยู่บริเวณทั่วบริเวณนี้เลยนะฮะ ที่ผมรู้จักก็แค่แอ่นบ้านนะฮะที่มันบินโฉบเร็วๆ ไปมาอยู่แถวนี้ แต่ชนิดอื่นๆไม่แน่ใจครับวิ่ง ดุกดิกดุกดิกดุกดิกอยู่นะ โอเค เพราะว่าตังบนนี้มันมีแอ่งน้ำอยู่นะเนาะ มันก็ยังพอมี นกอะไรอย่างขึ้นมาอาศัย โอเคครับเดี๋ยวจุดต่อไปผมจะลองไปดูว่าจุดที่มันมีนกเป็ด อาศัยอยู่แห่งมง น้ำหนึ่งเนี่ยมันจะยังอยู่หรือเปล่านะฮะเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปหน้าครับผมว่าจะมีนกเป็ดให้เราได้พอกอนะครับ มันยังอยู่กอก็ต้องไปดูกันครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ